มั่ง KVM
เออ
อืม มันสู้พวกนี้ไม่ได้หรอกมันจับคู่แบบโหดเกินเปล่าวะ
เลโบ
พอให้ได้มันนะยัง
ดีโอว่ะ
โอ้โหนี่ว่ะ โอ้โหแอสซัสซินมันอย่างโหดเลย เดี๋ยวดูดิสไนพอลุ้นแต่ก็หนักเหมือนกัน
สไนแรง
ไม่ธรรมดาเลย
สไนแรงอยู่
แรง
โอภาก็ถึกอยู่
ไม่ได้กดวิสาไม่ทัน
ดีโอสะท้อนนะไม่
เอาเหรอ
ไปเทคนิคเอาด้วย
เอาเวนแล้วตีไม่ได้ด้วยนะ
แต่มีโลยิมห่างลองยิงดูดิ
โอ้ยเพิ่งยิงสิ
โห
เอาปลาเอาเลย ปลามา
โอเปอร์ดิ
โอ้โดนใบ โดนโอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มาทอกระดอกโดนลุม
หิวกูหน่อยเฮ้ยหิวกูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมึงสนใจกูหน่อยเฮ้ย
กูสนใจแต่ทอกระดอกตอนนี้โดนลุมจะตายแล้วเนี่ยนั่นไงกูสลามแดก
นูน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  เออเอาตัวกระดอกตายเอา เอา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 สิเอาสิเอาสิเอาสิ เอาชิบหายเอ้ย เอา มันจะตายแล้วนะสไนมันน่ะ โดโรจับให้หน่อยเออ เออเยี่ยมเยี่ยมโอ้เยี่ยม
โอเปอร์ไปดิ เอาสลามแดก
เอาเปิดไปสิแล้วกู
โอ้สลามแดก
ตามแดกก่อนอีกหามือ
ตอนโอเปอร์ อ่า
โอ้
สไนสไนไปไหนวะ
ไหนไม่ผูก ผูกคอผิดตัวฟัง
สไนไปไหนวะ
ไหนมาผูกคอผิด คิดได้ไง
สไนมันอยู่ไหนวะเอาตายแล้วเยี่ยม โอ้ อืม สอนแรงชิบหายเลยเกือบตายเลยกู
อ้าว อ้าว
เรียบร้อยเพียงพล้ำ มีคนเพียงพล้ำ
ไหนยังร่วงอ่ะครับ
อืม
เอาสลามแดก
กูแข็งกูแข็งกูแข็งอยู่
โอเปอร์ไปดิ
ก็จะเอาสไนเราอย่างเดียวเลย
อืมลุมสไนด์
กูก็ตีแรงอยู่นะอืมมึนไปสิ มึนไปสิไหนโอ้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 ตีเขาตายเอง
เอาไหนเลยเอาไหนเลย
ไหนไหนตายแล้วไหนตายแล้วกูตามอยู่กูตามอยู่ตามอยู่กูตามอยู่กูตามอยู่
ไหนเลยเอาไหนเลย เอาไหนเอาไหนเอาไหน <laughs> ไหนวิ่งแล้ว เอาสลามแดก
แม่งเอ้ยไหนวิ่งเร็วขึ้นไหน
แล้วก็เกิดเบอร์เซิร์ก
เบอร์เซิร์กแล้วอื้อหือ
เลือดเต็มไปแล้ว
สไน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 ครับสไนสไนยิงผมครับสไนยิงผมสไนตายแล้วตายแล้ว
เอาดิจาน
โอ้โหสลามจะเตะทำไมเนี่ย กูตามกูตามไหนอยู่เนี่ย โอ้โหมังกรมันวิ่งเร็วจังวะ มันก็วิ่งซ้ายวิ่งขวามันตามไม่ทัน
เออแล้วมันวิ่งไปวิ่งมาทำไมวะ
เออ
<laughs> ไม่ตีใครสักคนหนึ่ง มึงเลือกตีสักคนดิเฮ้ย
เออ เออวิ่งซ้ายวิ่งขวามันก็ตามไม่ทัน
เอาไหนเอาไหน
โอ้โหนกจิกทีเดียวแตกเลย โดนอม
อืม
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เขาตีแรงกว่า สู้ไม่ได้หนีก่อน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 
เอาไอ้เชี่ยกูวิ่งมาเจอ snipe ไอ้เชี่ย
เอามันตีกูตีกูแล้วเดี๋ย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 ว หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนโอ้ยแตกก่อน
ตายเดี๋ยว เดี๋ยวจุบเดี๋ยวจุบ
ไหนไหนไหนสไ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 นเอาละ ขอแค่เป็นสไนอ่ะ อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบตาย
เฮ้ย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  เฮ้ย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 เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไงเราก็ชนะเรื่องคะแนนนะ
ระวังระวัง เฮ้ย
เรียบร้อยออกกระดอกค่าสิบเจ็ดเย็ดเป็ดโอ้โห
โอ้โห เก้าสิบเจ็ดตัว
ห้าสิบเอ็ดล้านไอ้
โอ้ย
มึงไปตีอะไรวะ
หมดไปไหน
ยิงใส่เลยไม่ต้องวิ่งหนีมัน
มึงไปตีอะไรวะห้าสิบเอ็ดล้านไอ้เหี้ย
อ้าสอง
โอ้พระเจ้า
<sighs>
อ่าสไนคู่รักคู่แค้นกูมานี่มึงมึงมานี่มานี่อื้อหือสลามแดกแดกเออแดก
สลามดาบ
แดกแดกโอ้โหมันลุมมันลุมกูมันลุมกูมันลุมกูขอนี้ก่อนนะครับขอนี้ก่อนนะครับอ่าขอนี้ก่อนนะฮะ
โดนอมโดนอม
โอเปอร์โอเปอร์
ประตูไม่ได้กูโดนเด็กกูโดนกูโดนอยู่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 ไง
โอเปอร์โอเปอร์ หาย
มันลุมอ่ะอ๋อโอ้โห
รอแป๊บนึง
กูต้องหายตัวว่ะไม่งั้นไม่ไหวว่ะ
โอ้โหทอลงเหมือนกันว่ะตอนนี้เรา
วิสามันวิสามันเอาว่ะวิสามันเอาว่ะวิสามันเอากูว่ะวิสามันเอากูว่ะโอ๊ย
ขอแอบเพียงพามตอนนี้
ไม่เพียงหรอกไม่เพียงหรอกอุ้ยสนามเนี่ยทำไมเอา
โอเปอร์ไปดิ
หายถึง
โอเปอร์ไปดิ
เยี่ยมเยี่ยมเคาน์เตอร์รัวๆเอา
โอเปอร์ไปดิ
แม่ง
สรุปมึงจะยิงก็ไปเนี่ยจะมายังไง
บักต่อ บักต่อโดนหนักเลยตอนนี้
มาพอแล้วครับอุ้ยพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลุงกูลุงลุงกูแล้ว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 นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้ามันเอาต่อได้มันก็จะมาเอากูมันเป็นมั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 นเน้นตัว damage ไว้ก่อนไง
สลามแดกสลามแดก
เยี่ยมมากนูน
นี่สลามแดก
โดนใบ
นี่
ไหนวะกูเจอแล้วมา ตายเถอะดีมากเบิร์นคาสเทล
สวยสวยสวย
กูยืนเลยกูยืนเลย
โอ้โดนโอม
ยืนเลย ยืนเลย
สามสองหนึ่ง
ยืนเลย ยืนเลยเฝ้าเลยเฝ้าเลยมาชุบดิเอามาชุบดิเอามา มาชุบดินั่นแหละมาชุบดิมาชุบดิเฝ้าเลยเอาสลับ เยี่ยม เบิร์นแช่แข็งเลยเบิร์นเยี่ยมเยี่ยมเบิร์นเยี่ยมเบิร์นเยี่ยม เบิร์นเยี่ยม เอ้ยมันมีแต่เบลเยี่ยมใช่ไหม
เบลเยียม
โอ้ยโอ้ยใครตีกูโอ้ย อะไรวะกูอยู่ข้างหลังกูโอ้ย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 อืม มึงนะมึงนะแม่งรุมเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโดนดูเพื่อนโดนดูเพื่อนโดนเพื่อนโดนรุมโอ้โห เยี่ยม ไปต่อเอาเราพวกไปต่อเออเออเออมันตีกูเออเออ
เอาละพักพวกไปต่อตาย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 
ไปต่อกูจะแตกกูจะแตกแตกแตกอู้เกือบแตกเพื่อนเลย รอก่อน รอก่อน เอาดิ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  เยี่ยมมากเบิร์นเกิดเบิร์นเกิดแตกแน่นอนสไนลูกนี้เบิร์นเกิดเอ้า
เอาสลาม
สระสระแม่ง กูเลยแตกแทนเลยเห็นไหมเรา
แตกสิ แตกสิครับงานนี้
สิบวิ
สามสองหนึ่งศูนย์เอา
เยี่ยมมาก สบายอย่างเงี้ยทำอะไรเยอะเยอะ
โอ้ดาเมจขาดลอยมา
ยังอยู่ครับ
ใส่กันต่อใส่
เฮ้ยเอ้ย